สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกทุกท่านเลยนะคะ ต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Baitoey Kanjana สองสามสองสี่ Tarot ค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันนะคะ มาทำคลิปพิเศษนะคะ ทำคลิปแบบ Random นะคะ ถ้าเป็นข้อความสำหรับคุณ เป็นประโยคสำหรับคุณจริงๆ ก็ขอให้คุณสัมผัสได้เองนะคะ ว่าเป็นข้อความหรือเป็นสิ่งที่คุณจะต้องรู้ อ่า วันนี้นะคะ ใบเตยมาทำคลิปแบบ Random ค่ะ ใครที่เลื่อนมาเจอใบเตยด้วยความบังเอิญพอดีนะคะ ใบเตยฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ใบเตยด้วยนะคะ ส่วนใครนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังในทุกๆวันนะคะ ใบเตยขอขอบคุณมากๆค่ะ ทุกๆการรับชมรับฟังทุกๆการติดตามทุกๆการกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันในทุกๆวัน ขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ แล้วก็ขอบคุณที่ทำ time stamp ให้ใบเตยด้วยนะคะ วันนี้ใบเตยมาในหัวข้อนี้นะคะ พระพิฆเนศอยากสื่อสารเรื่องใดกับคุณ จะมีสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในเร็วๆนี้หรือเปล่า พระพิฆเนศอยากสื่อสารเรื่องใดกับคุณ และจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในเร็วๆนี้หรือเปล่า เป็นคลิปแรนดอมนะคะ ถ้าเป็นคลิปสำหรับคุณ เป็นข้อความสำหรับคุณ คุณจะสัมผัสมันได้เองค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ วันนี้ไหลไปเรื่อยๆเลยนะคะ ปกติจะทำคลิปแรนดอมที่เป็นคลิปที่เกี่ยวข้องกับความรัก แต่วันนี้พิเศษนิดนึงนะคะ ขอให้เพื่อนๆตั้งจิตอธิษฐานถามได้เลยนะคะ ตั้งจิตให้นิ่ง ลองอธิษฐานถามท่านดูค่ะ ถ้าเรามีบุญสัมพันธ์กันนะคะ ใบเตยว่าข้อความสำหรับคุณในวันนี้ น่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยค่ะ อัศวินดาบนะคะ เด็กถือไม้ The Wheel of Fortune The World ว้าว หนึ่งเหรียญ บอกเลยนะคะว่าองค์พ่อนะคะจะประทานพรนะคะ มอบพรอันศักดิ์สิทธิ์ให้แก่คุณ ถ้าคุณต้องใช้ความพยายามใช้ความสามารถใช้ความอดทน ใช้ความวิริยะอุตสาหะ ในการทำสิ่งใดๆก็ตาม วันนี้ถ้าคุณรู้สึกเหน็ดเหนื่อย ถ้าคุณรู้สึกท้อแท้ ถ้าคุณรู้สึกหมดหวัง ถ้าคุณรู้สึกหมดกำลังใจ ไม่มีเรี่ยวแรงที่จะเดินต่อ บอกเลยนะคะ อย่าเพิ่งท้อค่ะ เรื่องมหัศจรรย์การเปลี่ยนแปลง พรที่วิเศษที่องค์พ่อมอบให้ท่านให้คุณนะคะ เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากๆ หนึ่งเหรียญ The World The Wheel of Fortune เป็นไพ่ที่สวยงามมากๆนะคะเพื่อนๆ มันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ กงล้อแห่งโชคชะตา ถูกลิขิตไว้แล้ว ถูกกำหนดไว้แล้วนะคะ ถ้าคุณทำความดีมาโดยตลอด ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ยึดมั่นในคุณงามความดีนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณก็คือ โอกาสช่องทางการรับเงินใหม่ๆ โชคลาภเงินทอง ความบริบูรณ์พูนสุข การเริ่มต้นใหม่นะคะ อาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการงานเกิดขึ้นด้วยนะคะ ดีที่สุด ข่าวดีเรื่องการงานกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ทุกๆความพยายาม ทุกๆความตั้งใจไม่ได้สูญเปล่าค่ะ มันมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นแล้วนะคะ ไปเลยว่าคุณน่าจะสัมผัสได้เองนะคะ การที่คุณตั้งใจ การที่คุณมุ่งมั่นกับสิ่งที่คุณทำอยู่ ผลตอบรับออกมาดีแน่นอนนะคะ หรือท่านใดที่กำลังมองหางานอยู่ มองหาโอกาสเรื่องงาน จะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะ เชื่อมั่นเชื่อใจได้เลยค่ะว่าสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน อย่าท้อแท้อย่าหมดไฟ อย่าหมดกำลังใจนะคะ จงมีพลังค่ะ และขอบคุณนะคะ ตื่นขึ้นมาให้สำนึกรู้คุณก่อน อะไรที่คุณสัมผัสได้ที่คุณรู้สึกได้ว่าคุณอยากขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณด้วยความรู้สึกจริงๆนะคะ ของคุณ แล้วคุณจะไปดึงดูดเอาความโชคดีเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ไปดูต่อค่ะ เด็กถือถ้วย Emperor Death The Strength The Lover นะคะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะว่าปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้นในชีวิต มันจะไม่จบลง ทุกสิ่งทุกอย่างมีจังหวะมีเวลาของมันนะคะ คุณไม่ได้ทุกข์ร้อนไปตลอดค่ะ มันอาจจะเป็นบททดสอบ ที่มันหนักหน่วงนะคะ เข้ามาในชีวิตคุณ คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยล้านะคะ ที่คุณจะต้องเจอกับปัญหา แต่อย่างที่บอกนะคะ มี The World ออกมา เมื่อมันมีปัญหาเกิดขึ้นแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมันจบลงได้นะคะ มันจบลงได้ เพราะว่ามันถึงเวลาที่จะต้องจบ มันก็ต้องจบนะคะ หลีกหนีไม่พ้นค่ะ หากมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็ยอมรับการเปลี่ยนแปลงซะ และจงมุ่งมั่นตั้งใจแล้วเชื่อมั่นนะคะ จงมีความเชื่อมั่นและศรัทธานะคะว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ มันจะนำพาโอกาสดีๆ โอกาสใหม่ๆมาให้คุณ นะ ไปดูกันต่อนะคะ ความแข็งแกร่งนะคะ ความมุ่งมั่นความตั้งใจ หรือความสามารถของคุณ มันมีล้นนะคะ ล้นเหลือมากๆ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ องค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ ท่านเมตตาเอ็นดูคุณมาก นะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำ สิ่งที่คุณอ้อนวอนขอ สิ่งที่คุณอธิษฐานขอ หรือสิ่งที่คุณเคยร้องขอไว้ มันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ใบเตยเห็นการเริ่มต้นใหม่ เห็นความสมบูรณ์พูนสุข เห็นความรุ่งเรืองในชีวิตของคุณ ถ้าคุณถามว่าคุณจะรวยไหม องค์พ่อบอกว่าทำไปเถอะ สิ่งที่คุณหวัง สิ่งที่คุณตั้งใจอ่ะ มันจะค่อยๆเกิดขึ้น มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นวันนี้ตอนนี้เวลานี้ แต่มันเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ ถ้าคุณถามว่า คุณจะมีโอกาสได้เดินทางไปต่างแดนต่างถิ่นต่างที่ต่างชาติไหม แน่นอนค่ะ มีโอกาสนะคะ ที่คุณจะได้ไปอยู่ต่างแดน ไปเผชิญโชคลาภที่ต่างแดน แล้วจะประสบความสำเร็จ ใครที่วางแผนว่าจะเดินทางไปต่างถิ่นต่างที่ต่างแดน มีโอกาสได้เดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนแล้วจะประสบความสำเร็จนะคะ ขึ้นมาสองใบสามใบนะ หรือใครที่ วางแผนว่าจะไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศ ก็มีโอกาสนะคะ ที่คุณจะประสบความสำเร็จ รวมถึงเพื่อนๆที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาล การช่วยเหลือชีวิตผู้อื่น อ่า หรือสังคมสงเคราะห์ หรืออะไรก็ตามที่เป็น เอ่อ เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายนะคะ หรือชีวิต บอกเลยว่าช่วงนี้อาจจะหนักนิดนึง เหนื่อยนิดนึง แต่สิ่งที่คุณทำอยู่มันเป็นสิ่งที่ดี ให้ทำต่อไปนะคะ ดูต่ออีกหนึ่งแถวค่ะ ส่วนใหญ่เพื่อนๆจะอยู่ในราศีเมษราศีสิงห์ พิจิก เมถุน แล้วก็มีธาตุดินธาตุน้ำขึ้นมาด้วยนะคะ อัศวินถ้วย สองดาบ ในการตัดสินใจแต่ละครั้งให้ถ่วงเวลาให้ช้าลงสักนิดนะคะ ในการตัดสินใจ เพราะว่าบางทีความใจร้อนวู่วาม อาจจะนำพาเรื่องเดือดร้อนมาให้เราได้นะคะ จงระวังนะคะ การคิดการตัดสินใจ และระวังนะคะ อย่าเอาความลับไปเล่าไปพูดให้คนอื่นฟังนะคะ อันตรายมากๆ เพราะฉะนั้นมีอะไรให้เก็บไว้ก่อน อย่าเพิ่งพูด หรือก่อนจะพูด ก่อนจะแสดงความคิดเห็นอะไร ให้กรองความคิดก่อน กรองให้ดีก่อนจะพูดออกไปนะคะ และช่วงนี้เนี่ยบอกเลยว่า มีคนที่เขาไม่ได้หวังดีกับเราสักเท่าไหร่นะคะ มีคนที่แอบจะหันขาเก้าอี้ เออ แอบใส่ร้ายป้ายสี แอบใส่สีตีไข่คุณ อันนี้ให้คุณระวัง ให้คุณดูดีๆ ให้คุณวิเคราะห์ดีๆ อย่าไปให้ใจใคร ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าไปเชื่อใจใครในช่วงนี้นะคะ เขาอาจจะใส่หน้ากากเข้าหาคุณ ทำทีเป็นว่าหวังดีกับคุณ อยากช่วยเหลือคุณ แต่เขาอาจจะไม่ได้รู้สึกแบบนั้นจริงๆ ข้อควรนี้ควรจะระวังนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินการทองบอกเลยว่า หลังจากนี้หนึ่งเดือนไม่เกินสามเดือน สิ่งดีๆนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินจะเกิดขึ้นกับคุณ ใครที่เป็นนายหน้าเป็นตัวแทนนะคะ ที่ทำเกี่ยวกับที่ดินอสังหา จะมีโชคมีลาภนะคะ มีโชคมีลาภ เปิดนะคะ เปิด เขาเรียกว่าอะไร เปิดสัมผัสที่ห้าของคุณ สัมผัสที่หกของคุณนะคะ ไปจุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางนะคะ นะ จุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางแล้วเร่งสร้างคุณงามความดีค่ะ ไปขอท่านนะคะ ไปให้ท่านเปิดทางก่อน แล้วคุณจะมีโชคเรื่องที่นะคะ และที่สำคัญนะคะ เรื่องการเงินการทองใบเตยมองว่าดีงามมากๆ ในเรื่องของช่องทางการรับเงินใหม่ๆ โชคลาภนะคะ ที่มันมาจากความขยันหมั่นเพียรของคุณ สิบเหรียญหนึ่งเหรียญออกมาการันตีแล้วนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องหนี้สินนะคะ คิดไม่ตก วางไม่ลงปรงไม่ได้ ก็จะมีมีวิธีการแก้ไขปัญหานั้นนะคะ ให้ผ่านไปได้ด้วยดี เพราะฉะนั้นอย่ากังวลใจนะคะ ตั้งจิตตั้งใจนะคะ สวดมนต์ ปฏิบัติธรรมนะคะ รักษาศีลรักษาธรรม อ่า แล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณ จงเชื่อมั่นเชื่อใจและศรัทธาค่ะ ตอนนี้สิ่งที่คุณร้องขอหรือพรใดๆที่คุณเคยขอกับองค์พ่อ องค์พ่อบอกว่าท่านกำลังช่วยเหลือคุณอยู่ ท่านกำลังช่วยเหลือคุณอยู่ และอยู่ข้างๆคุณเสมอมานะคะ อะไรก็ตามที่คุณคิดคุณหวังไว้ มีโอกาสประสบความสำเร็จสูง จงมุ่งมั่นตั้งใจ เดินไปให้สุดทางนะคะ อย่ายอมแพ้นะ โอเคค่ะ ไปดูไพ่เสริมนิดนึงนะคะ โอ้โห ดีมากเลยนะคะเพื่อนๆ ขอดู Oracle Card นะคะ เสริมเพิ่มเติมค่ะ สิ่งที่คิดที่หวัง จะสำเร็จไหม จะมีเรื่องดีๆอะไรเกิดขึ้นกับเราบ้างหรือเปล่าไปดูกันค่ะ หากคุณคิดจะยอมแพ้ วันนี้นะคะที่คุณเข้ามาฟัง หากคุณคิดจะยอมแพ้ ให้คุณคิดดูอีกทีก่อน นะ ว่าควรจะยอมแพ้ไหม ฟังเสียงหัวใจของคุณ ฟังเสียงสัญชาตญาณของคุณนะคะ ควรจะยอมแพ้หรือเปล่า ควรจะเดินต่อไปไหม นะ ถ้าคุณคิดว่าคุณยังพอมีพลังอยู่ ลุกขึ้นมาค่ะ ลุกขึ้นมาค่ะ ฟังเสียงของคุณฟังเสียงหัวใจของคุณ ฟังสัญชาตญาณของคุณ แล้วลุกขึ้นสู้ค่ะ อย่าเพิ่งยอมแพ้นะคะ คิดดูดีๆค่ะ แล้วเริ่มต้นนะคะ ทำสิ่งที่คุณหวังไว้ให้สำเร็จ นะ เนี่ย ไพ่บอกว่า yes นะ ใช่เลยนะ สิ่งที่คุณทำอยู่อ่ะ มันสำเร็จแน่ๆนะคะ แต่ถ้าคุณยอมแพ้เนี่ย มันไม่เกิดขึ้น ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นสู้นะ จงมีพลังกาย จงมีพลังใจจงมีสติปัญญาที่เข้มแข็งนะคะ ต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรค เอาชนะทุกๆอย่างให้ได้ หากคุณไม่สบายอยู่ คุณก็ใกล้จะหายแล้วนะคะ อดทนอีกนิดค่ะ เข้มแข็งอีกนิดนะคะ สุขภาพกำลังจะดีขึ้นนะ ถ้าไม่สบายอยู่ ร่างกายก็กำลังพักฟื้น กำลังจะดี จะกำลังจะดีขึ้นแล้วนะคะ ส่วนใครที่กำลังท้อแท้ถอดใจหมดหวังหมดกำลังใจ ใบเตยมองว่าแรงบันดาลใจและไฟกับและฝันของคุณน่ะกำลังจะถูกกู้คืนมากำลังจะถูกดึงคืนมาให้คุณมีกำลังใจมีแรงบันดาลใจที่จะสู้ต่อไป เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ลุกขึ้นมาค่ะ คุณเป็นคนยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม ทำได้ ทำได้ สำเร็จ สำเร็จ ทุกๆสิ่งที่คุณคิดที่คุณหวังจะสำเร็จนะคะ ใช่เลยนะ ไปต่อ สู้ต่อ อย่าเพิ่งยอมแพ้ นี่คือสิ่งที่ท่านอยากจะมาสื่อสารกับคุณนะคะ แล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณ จงให้อภัยตัวเองนะคะ ให้อภัยตัวเอง ให้โอกาสตัวเองนะคะ ได้เริ่มต้นใหม่กับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิต อะไรที่มันเป็นข้อผิดพลาด อะไรที่เราเคยทำผิดไว้ หรืออะไรก็ตามที่มันเป็นความล้มเหลวในชีวิตเรา ให้อภัยตัวเองค่ะ ไม่มีใครสำเร็จตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำ คุณจงสร้างแรงบันดาลใจที่ดีให้กับตัวเองนะคะ แล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณ เชื่อมั่นเชื่อใจนะคะ ความอุดมสมบูรณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ abundance นะคะ ความเจริญรุ่งเรือง ความสมบูรณ์พูนสุข ความมั่งมีสีสุข ความอิ่มเต็ม เกิดขึ้นกับคุณแน่นอน คุณอาจจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อย คุณอาจจะรู้สึกเมื่อยล้า คุณอาจจะกำลังรู้สึกท้อแท้สิ้นหวังอยู่ขณะที่คุณมาฟังคลิปนี้นะคะ สู้อีกนิดนะคะ แล้วคุณจะพิชิตชัยชนะ โอกาส ความสมบูรณ์พูนสุข และความอุดมสมบูรณ์กำลังจะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆ ที่เลือก ที่เลือกเข้ามาฟังวันนี้นะคะ ที่มีโอกาสได้เปิดเข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ แล้วก็มีความสุขมากๆนะ ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ให้คำตอบได้ดีนะคะ Oracle Card ของเราเหล่าเทวดานางฟ้า รวมถึงองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ กำลังอำนวยอวยชัยนะคะ แล้วก็ดลบันดาลประทานพรให้คุณได้รับสิ่งที่คุณร้องขออยู่ตอนนี้นะคะ เห็นไหมไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา คุณอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หลายๆองค์หลายๆท่านที่ให้การช่วยเหลือคุณอยู่ รวมทั้งครูบาอาจารย์นะคะ ที่ให้การช่วยเหลือคุณอยู่ ช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าอยากปฏิบัติธรรม อยากนั่งสมาธิ หรืออาจจะถือศีลทานมังสวิรัติอยู่นะคะ ใบเตยก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆความดีที่คุณได้กระทำอยู่ณเวลานี้ด้วยนะคะ เห็นไหมออกมายังเป็น The Sun เลยค่ะ อุ้ยโชคดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ The Wheel of Fortune The Sun ออกมานะคะ การเปลี่ยนแปลงได้เริ่มขึ้นแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน อย่าลืมที่จะให้อภัยตัวเอง ให้โอกาสตัวเองได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ อะไรที่ผิดพลาดไปแล้ว อะไรที่ผ่านมาแล้ว จงปล่อยผ่านซะ และเรียนรู้นะคะ ความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนนะคะ สำหรับวันนี้ใบเตยขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอให้คุณโชคดี มีความสุข มีความสมหวังเกิดขึ้นในวันนี้ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ